วันนี้เราก็จะมารีวิวโช้คหลัง Ohlins ใส่ในตัว Royal Enfield 650 Interceptor นะครับ นี้เป็นโช้คหลัง Ohlins เราทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ เราจะให้ดูโช้คหลังก่อน โช้คหลังก็จะประมาณนี้นะครับ โช้คหลังเดิมของ Royal Enfield ก็จะอยู่ที่ความสูง 360 ตัวนี้มีกระปุกมาให้แล้ว แต่เราทำการเปลี่ยนใหม่ เราอยากได้เป็น Ohlins ตัวนี้ Ohlins เป็นของ Triumph T120 นะครับ ความสูงอยู่ที่ 340 ตัวนี้ทำการปรับค่าความแข็งของสปริงได้ เราตั้งได้ แล้วก็ปรับความหนืด rebound ของโช้คได้ ปรับค่าความสูงได้นิดหน่อย วิธีการใส่ก็ หูบนของ Ohlins ก็จะใส่ได้เลยไม่ต้องทำการอะไร แต่หูล่าง
นี้โช้คหลังเดิมนะครับ มันจะมีบูทอันนี้มาอยู่ด้านในนี้ ก็จะประมาณนี้ใช่ไหมครับ แต่เราก็จะทำการกลึง super lean ใส่ใหม่ เพราะว่าของ Ohlins มันต้องเป็น super lean แข็งแบบนี้ ของ Ohlins ที่อัดออกมาบูทเดิมมันของในโช้ค Ohlins ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ มันใส่กับหูเดิมไม่ได้ เราก็ทำการกลึง super lean ใส่ แล้วก็เอาบูทเดิมในโช้คตัวเดิมมาใส่ใน super lean ตัวนี้ ขนาดความโตของรอบนอก super lean ก็จะวัดจากของอันเดิมของบูทของโช้คหลัง Ohlins ที่ติดมา เราก็ทำการใส่แล้วอัดเข้าไปในโช้คหลัง
ตัวนี้ก็จะอยู่ตรงนี้เลย ประมาณนี้นะครับ ก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็แปลงแค่หูล่างอย่างเดียว ค่าแปลงก็ไม่กี่บาท นิดเดียวแค่กลึง super lean ใส่ใหม่ ก็จะประมาณนี้ครับ